ทีนี้เราจะลองรื้อดูครับต้องยอมเสี่ยงแล้วต้นนี้แพงที่สุดเลยนะในบรรดาทั้งหมดเนี้ยมาลองครับ1 2 3ดึงแล้วนะ
ดึงเลยเหรอ
ดูดิทุกคนตรงนี้ใบหงิกเหลืองเต็มเลย คือมันเป็นไวรัสมันรักษาไม่หาย แต่ เราก็จะลองใช้ตัวนี้ดู นะครับฝั่งเนี้ยฟักทองแทบไม่ติดลูกเลย เดี๋ยวเราจะลองใช้ตัวนี้ดูไม่รู้ว่าพอจะดีขึ้นหรือเปล่านะ
เอาละ
เอาไปทำอะไรกินดีทุกคน
หลอกให้กันมาชิมอะไรไม่รู้
แล้วเราเอาไว้อย่างนี้เหรอมันจะไม่ช้ำน้ำใช่ไหมเนี่ย
เออไม่ช้ำหรอก
เมื่อวานที่เราทำไปใช่ไหมทีนี้เราเอารูปลงกลุ่มอ่ะมีพี่คนหนึ่งเขาสังเกตบอกว่า มันมีปัญหาตรงนี้ เขาบอกสีมันดูแปลกๆงานเข้าแล้วทุกคนดูดิ ร่วงหมดเลยฮะลูกโอ้โห
โอ้อุตส่าห์
มะเดื่อฝรั่ง
ออกลูกตั้งเยอะ
คือตั้งแต่พอเริ่มเข้าหน้าร้อนอ่ะใบมันเป็นอย่างนี้เนี่ย ใบมันหงิกนะฮะใบมันเริ่มไหม้เราสอบถามพี่ๆในกลุ่มเนี่ยเขาบอกว่า มีอยู่2กรณีคือน้ำไม่ถึงกับรากเน่าแต่จากที่ประเมินพี่เขาถามว่าทำไมเรารดน้ำตอนไหนบ้างเราบอกเช้าเย็นเนี่ยดูดิคือของเราดินมันไม่แห้งดังนั้นมันไม่น่าจะขาดน้ำ
อ่า
ดินมันไม่ได้แห้งแบบ
ดินมันยังชุ่มอยู่
ใช่ดินมันยังชุ่มอยู่ กรณีที่2คือรากเน่าครับรากเน่าเนี่ยคือเราต้องรีบรักษากิ่งพวกนี้เรายังสามารถตัดไปตอนได้ไงถ้าปล่อยให้เราปล่อยทิ้งไว้มันอาจจะ ตายทั้งต้น
อ่า
ทีนี้เราจะลองรื้อดูครับต้องยอมเสี่ยงแล้วต้นนี้แพงที่สุดเลยนะในบรรดาทั้งหมดเนี้ย มาลองครับ1 2 3ดึงแล้วนะ
ดึงเลยเหรอ
เอาละ
อุ้ย
เน่าเหรอ
ถ้าเน่ามันจะเป็นยังไงอ่ะ
ก็ไม่แน่นะเดี๋ยวเราเอาน้ำฉีดดูก่อน มันแฉะแฉะ มันก็ดูเหมือนจะไม่เน่านะ
มันก็เป็นสีปกตินะ
แต่ก็ไม่แน่
ถ้าเน่ามันเป็นไงอ่ะเราถึงถามนี่ <laughs> เราไม่รู้
เนี่ยมันก็ดูไม่น่าจะเน่านะ อ่ะเดี๋ยวเราลองรื้อระบบรากแล้วเอาน้ำฉีดดู
รากเน่าเป็นยังไงเน่าแล้วเหมือนขึ้นรา
เหมือนรากเง่า
คือมันจะเน่ามันจะเน่ามันจะเน่าอ่ะเนี่ยมันจะไม่เป็นอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่เน่านะ
มันจะเปื่อยๆเหรอ
ใช่มันจะเปื่อยไปเลยอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยไม่เน่า เนี่ยเห็นปะ แสดงว่า เกิดอะไรขึ้นวะ
น้ำไม่ถึง
ไม่แน่ไม่ถ้าน้ำเยอะเกินไปมันก็เน่าดิแต่อันเนี้ยมันรากมันก็ไม่ได้ดูแล้วไม่ได้เน่าอ่ะ
จริงๆแล้วน้องไม่ได้เป็นอะไรเลยก็คือน้องเป็นใบอ่อนแล้วก็โดนแดดแรงเกินเฉยๆ
แพนิค
ก็เลยเหี่ยว
อืม
คนปลูกคือคนปลูกแพนิคเฉยๆ
อืมสรุปบอกว่าน้องบอกว่าจะขิดก็ตรงนี้แหละที่ขุดคือขึ้นมา
ขอกรรไกรตัดกิ่งหน่อย ไม่เป็นไรมันถือว่าได้เรียนรู้ทุกคน เราก็จะได้เอากิ่งเขาไปตอนด้วย เนี่ยชอบการที่มีปัญหาเวลาทำอะไรแล้วมีปัญหาแบบนี้ชอบมาก
เออ
จะได้เรียนรู้เดี๋ยวเราจะตัดรากตรงนี้ออกให้หมดเลย แล้วเดี๋ยวเราจะเพาะ รากเขาขึ้นมาใหม่ ชึบ เอาออกหมดเลย นี่ทุกคนหลังจาก รื้อระบบรากเสร็จนะครับสรุปรากไม่เน่านะเดี๋ยวเราจะส่งไปอัปเดตพี่ๆในกลุ่มมะเดื่อฝรั่งก่อนว่า ไม่น่าจะเน่านะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรอ่ะเราเรียนรู้ไปเราเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ เนี่ยแหละทุกคน ถ้าไม่ได้ลองทำเองเราก็จะไม่มีทางรู้ว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะครับโชคดีเลยเพราะว่าแม็กอยากฝึกตอนกิ่งอยู่พอดีนะเดี๋ยวเราจะตัดกิ่งแบบ ออกไปเลย ชึบ อันนี้อีกชึบ
อ๋อ
นี่คือตอของเขาเห็นไหมเดี๋ยวเราก็จะเพาะขึ้นมาใหม่นะครับด้วยตอนี้ ส่วนตอ ใหม่ๆแบบนี้ นี่เห็นไหมอันที่มันยังเขียวอ่อนอยู่อย่างนี้เราตัดทิ้งเลยเพราะว่า น้องยัง อ่อนอยู่นะครับ
แล้วก้านแบบงั้นเอาไปปักแล้วขึ้นปะ
ขึ้นครับแค่ปักก็ขึ้นแล้ว มะเดื่อฝรั่งจริงๆกับเพาะง่าย อ่ะ เห็นไหม ย่อยมาแล้ว <laughs> น่าจะได้หลายต้นอยู่นะเนี่ยเราก็ถือเป็นการทดลองเพาะไปเลยทุกคน แม้จะใช้พีทมอสนะครับในการเพาะนะใส่ไป แล้วก็ พวกหิน ต่างๆไม่มีอัตราส่วนที่ตายตัวครับอยากใส่อะไรก็ใส่ไป
ต้องไล่นี้ไหม
แล้วก็นี่เลยครับเชื้อราไตรโคเดอร์มาครับกำจัดเชื้อราในโลกคือแม้จะคลุกลงไปเลยทุกคนลงไปในวัสดุปลูกนะครับเพื่อป้องกันโรครากนงรากเน่าอะไรอย่างนี้ทำให้โอกาสที่น้องจะรากเน่าเนี่ย น้อยลงนะครับ คลุกไปเลยในดินปลูก คลุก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  มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มปลูกกันนะครับดินเพาะที่เราผสมไว้เมื่อกี้นะนี่เลยทุกคน ใส่ไปครับ กระถางรองเลยแม้จะเอาทิชชู่รองก่อนนิดนึงนะ ใส่ดิน ที่เราผสมไว้เมื่อกี้ไปเลย พีชมอสหน้านี้นะทุกคนไม่ใช่ดิน พีชมอสนะครับ เหมือนจะไม่พอเลยแค่ต้นแรกก็น่าจะ
หมดแล้ว
แค่ต้นแรกก็น่าจะหมดแล้วอะ นี่ หมดเกลี้ยงนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราเลี้ยงน้องใหม่ไม่เป็นไรทุกคน โอเค อันนี้จะเป็นกิ่งเล็กๆนะครับที่ เราจะทำการเพาะเขานะทุกคน เราอาจจะได้ต้นมะเดื่อฝรั่งไว้กินอีกหลายต้นเลยก็ได้นะ แต่ก็ต้อง เลี้ยงดูปูเสือเขานิดนึง เนี่ยต้องดูด้านตาเขาให้มันชี้ขึ้น แบบนี้ นะครับเห็นไหม ไม่งั้นเดี๋ยว ผิดด้าน ซึบ ส่วนที่เหลือนี้เดี๋ยวว่าจะปักลงไปในกระถางเดียวกันเลย เอา
สุ่ม
อันนี้หมด ตัวนี้จะเป็นน้ำยาเร่งรากนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปด้วยนิดนึงนะครับ นิดนึงประมาณนี้เพื่อให้เขาช่วยเร่งรากออกมาให้ดียิ่งขึ้นนะครับ เราก็จะลดเข้าไปเลยทุกคน ลดให้ชุ่มๆ บรรดาต้น เล็กๆทั้งหลายนะครับเดี๋ยวแม่จะทำการ ควบแน่นเขานิดนึง เพื่อควบคุมความชื้นนะครับ และทำให้เขา แตกหน่อแตกกอได้ดีมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราจะลดน้ำลงไปอีกนิดนึง ชึบ แบบนี้ อันนี้ล้ม โอเค เรียบร้อยแล้วทุกคนนี่ วางเขาไว้อย่างนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ากี่วันนะครับเดือนปีน้องเขาจะเติบโตออกมาเป็นต้นให้เราได้ยนโฉมกันนะทุกคนนี่นะครับฝ่ายอนุบาลนะครับก็ท้ายนี้เดี๋ยวเราเอาน้ำยาเร่งรากเนี่ยลด พวกต้นไม้ที่เราอนุบาลไว้ด้วย รากจะได้ออกดีๆ อ้าว รากเดินดีๆรากเดินดีๆจะได้โตเร็วๆ คือ ไป มาเอา ยังไม่ต้องจบก็ได้ทั้งนั้นนะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปอันนี้ต่อ นี่ฮะตัวนี้นอกจากจะเอาไปผสมดินปลูกแล้วนะเราผสมน้ำนะครับเพื่อรดน้ำต้นไม้ป้องกันรากเน่าได้ครับนี่ มันจะเป็นซองแบบนี้นะทุกคน ไตโคเดอร์มานะครับแบบนี้นะ จะใส่ลงไปเลย กะปริมาณเอา ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็เติมน้ำ ไปเติมน้ำก่อน เนี่ยทุกคนแล้วเราก็เอามาลดต้นไม้นะครับ ต้นไหนที่ ดูแล้วเป็นโรคนะครับเป็นโรคเป็นราอะไรอย่างเงี้ยเอามาลดได้เลยคือเขาป้องกันพวกเชื้อโรครากเน่านะครับได้ หรือช่วยรักษาได้นะครับ แต่ก็จะลดแบบสัปดาห์ละครั้งนะครับถ้าเห็นแบบมันมีเชื้อโรคอะไรเงี้ยก็จะสัปดาห์ละครั้ง แต่ถ้าดูแล้วเขาไม่ได้เป็นโรคอะไรก็ นานๆทีก็ได้15 วันทีอะไรอย่างเงี้ย ดูดิทุกคนตรงเนี้ยใบหงิกเหลืองเต็มเลย คือมันเป็นไวรัสมันรักษาไม่หาย แต่ เราก็จะลองใช้ตัวนี้ดู นะครับฝั่งเนี้ยฟักทองแทบไม่ติดลูกเลย เดี๋ยวเราจะลองใช้ตัวนี้ดูไม่รู้ว่าพอจะดีขึ้นหรือเปล่านะทุกๆ3วันเดี๋ยวเราจะลองลด ไปเรื่อยๆนะครับมันจะหายหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันทุกคน นะ ลดตามโคนต้นไปเลย หนึ่งสองสาม
เอ๊ะ
เห็นไหม <laughs> น้องจิ๋วน้องจิ๋ว
ใบเบิ่มเริ่มเลย
<laughs> นี่ หัวไชเท้าเราต้องถอนออกบ้างเพราะว่ามันแน่นเกิน
น้อย
<laughs> นี่ทุกคนมาจะถอนหัวนี้นะมาดูนะ หนึ่งสองสาม อู้เริ่มใหญ่แล้ว
ใบอย่างเยอะไม่มีหัวตากหน่อย โอ้พอตัดใบแล้วเริ่มโล่งโจ้งแล้ว ใบเยอะกว่าหัว10 เท่า
<laughs> แต่ใบนี่เอาไปทำเอาไปเขาบอกว่าเอาไปคลุกเกลือตากแห้ง เอาต้มจับฉ่ายอะอร่อย เนี่ยใบเขาบอกว่า เอาไปคลุกไอ้
เกลือ
คลุกเกลือตากแห้งแล้วเอาไว้ต้มจับฉ่ายอ่ะ
นี่นะ
ใช่ใช่
หมักเกลือก่อน
ใช่แล้วก็เนี่ยแขวนเงี้ยตากให้แห้งอ่ะ เคยเห็นไหมที่มันเป็นใบตากแห้งแล้วก็เอามาต้มเหมือนต้ม
อันนี้เราทำแบบนี้เลยเนี่ยหัวเหอเอาไปหมดนั่นแหละเวลา
มันต้องเป็นใบสีน้ำตาลเลยปะ
ใช่
ต้มจับฉ่ายอะ
มันต้องตากแห้งจะเป็นใบสีน้ำตาลเลยปะ
ใช่ ใช่ใช่แล้วก็เอามาต้มอีกทีนึงก็เหมือนต้ม
เดี๋ยวคลุกเกลือเลยคลุกเกลือแล้ว เอาหมักตากแดดเออตากนี้ไว้ พรุ่งนี้เช้าค่อยทำงั้นนะเดี๋ยวมันจะเค็มเกิน
อืม นี่คือหัวไชเท้าที่เราแยกออกมานะครับ
โอ้โหได้ตังค์เยอะ
ก็ ใบมันอร่อยอยู่นะที่เอาไปทำกิมจิอร่อยเนาะ
เออ
เนี่ยเราจะลองชิมกันดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นไง นะฮะนี่หัวไชเท้าของเราปลูกเอง สดๆเลยทุกคนอ่ะ
มันก็จะ
ลอง
อืมเสียงกรอบจัง
อ่ะ <laughs> หน้าอย่างนี้คือ อ้าว <laughs> อ่ะ
ตอนแรกมันก็คิว
เหรอมา ทุกคนฟังเสียงนะ
มันไม่เหมือนแรดิสอะกินไปแล้วมันคิวแล้วมันเผ็ดตอนแรกๆรสชาติหวาน
อ่า
<laughs> มันปื้นลิ้น
มันเผ็ดมันซ่า
ซ่าลิ้นเออนั่นแหละ
มันปลาเหรอ
ซ่าลิ้น เอาละ
เอาไปทำอะไรกินดีทุกคน
หลอกให้กันมาชิมอะไรไม่รู้
แล้วเราเอาไว้อย่างนี้เหรอมันจะไม่ช้ำน้ำใช่ไหม
เออไม่ช้ำหรอก
เมื่อวานที่เราทำไปใช่ไหมทีนี้เราเอารูปลงกลุ่มอ่ะมีพี่คนหนึ่งเขาสังเกตบอกว่า มันมีปัญหาตรงนี้ เขาบอกสีมันดูแปลกๆเราก็ไม่ได้สังเกตเนาะว่ามันแบบ
ตรงโคนมันเหรอ
มันเป็นตรงนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเราจะลองค่อยๆปาดดูว่ามันติดเชื้อมันเป็นเชื้อราหรือมันเน่าหรือเปล่าแต่ดูดิกิ่งกำลัง
มันก็งอกเลยเหรอ
วันเดียว วันเดียว ดูดิ มา
เออ
ต้องลองดูอ่ะทุกคน
ปาดอย่างนี้เลยเหรอ แล้วก็หยิบขึ้นมาปาดนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราออกก่อน นะ
หยิบ
มาดูกัน ว่ามันติดเชื้อในกระแสเลือดหรือเปล่า มันก็ดูไม่ได้เป็นอะไรนะ
มันดูขาวอยู่นะ
หรือว่านี่วะ ต้องเช็คก่อนต้องเช็คเข้าไปข้างใน ไม่อ่ะไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ เนาะ
อืมมันเป็นต้นที่เริ่มแข็งแรงแบบต้นนู้นหรือเปล่าที่ว่ามันเป็นสีไม้ของมันปกติอ่ะ
ใช่ใช่แต่นี่ก็ว่ามันไม่ได้เป็นอะไร
มันยังเขียวไม่ได้เน่าไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
เดี๋ยวขอปาดแผลตรงนี้ออกให้ หมดก่อนลองเราจะเช็คข้างในไงว่ามันมีปัญหาหรือเปล่า ทุกคนมันไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ ว่าเกิดจากอะไรวะอาการที่มันเป็นเนี่ย ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะสรุปรากไม่เน่า
รากไม่เน่าต้นก็ไม่ได้เสียไม่ได้อะไรเลย
เขาบอกว่าน่าจะขาดน้ำแต่เราก็ลดน้ำได้แบบ
เราว่าเราก็ลดเยอะมากแล้วนะ
แต่เขาบอกเทคนิคการลดมาใหม่ก็คือให้ลดแบบ เช้ากับบ่ายแค่นั้นตอนเย็นไม่ต้องลด เดี๋ยวเราจะลองทำตามดูแล้วก็ เดี๋ยวเราจะอบเขาไว้นะครับทีนี้เราได้กิ่งตอนเพียบเลย <laughs>
<laughs>
ทีนี้ได้กิ่งตอนเพียบเลยทุกคน
อันนี้เราได้มะเดื่อหลายต้นเลย
กิ่งชำกิ่งชำ นะใครอยากได้นะฮะเดี๋ยวรอชำเสร็จเรียบร้อยก่อนนะ บริเวณแผลแบบนี้นะครับเอาปูนแดงทานะทุกคน ป้องกันเขาติดเชื้อนะครับและเป็นเชื้อรา เชื้อโรคเชื้อรา อ่ะเดี๋ยวลองมาดูกันนะว่าที่เรา ทำเนี่ยเขาจะเป็นยังไงอะไรยังไง
เราจะได้ผลไหม
ใช่ทุกคน
หรือว่าอาจจะงอกแค่ต้นนี้ต้นเดียวกิ่งเล็กๆอาจจะไม่งอก
<laughs>
แล้วก็ครอบไว้เหมือนเดิมเหรอ
เข้าไว้เหมือนเดิม หลังจากที่ต้นแรกของเรานะครับ รากก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะแต่เราแบบวิตกกังวลนะครับคิดว่ารากเน่าจริงๆแล้ว
แพนิคไปเอง
เขาขาดน้ำนะฮะดูต้นนี้ดิ ต้นนี้แบบว่าต้นนี้เดียวอ่ะ แต่ออกลูกแบบโห แล้วดูดิ กำลังเข้าสีแบบ ออกเป็นสีสีแล้วเห็นตรงนี้ไหมมาดูนี่มาดูนี่เห็นนะนี่นเป็นสีชมพูชมพูเห็นไหม
อ่า
เห็นปะ
มันเริ่มเปลี่ยนสีแล้วอะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะห่อไว้เพื่อป้องกันมาลงแมลงอะไรนะฮะ
แล้วดูดิออกไม่ได้แค่ลูกเดียวนะเนี่ย
ใช่ ทยอยออกเยอะมาก ชึบ ไม่รู้ถุงเล็กไปหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยซื้อถุงใหม่มาเปลี่ยนตอนนี้ห่อไปก่อน ป้องกันแมลงมุดเข้าไปนะครับมาดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้เมื่อวานเหมือนจะ ช่วงนี้มันหน้าร้อนจัดๆเลยอะแล้วเหมือนแบบ มันน็อกมันช็อกอากาศอะ เพราะอยู่กลางวันอยู่ดีๆมันร้อนจัดๆเลยอะเหมือนจะขาดน้ำไปบางช่วง เราเลยมีอุปกรณ์ตัวนี้มานะครับตัวนี้เป็นแบบระบบน้ำหยดนะทุกคน นี่
คือต้องบอกว่ากำแพงเพชรบ้านเราคือมันเป็นประเทศกำแพงที่ร้อนมาก
ใช่มันร้อนจริงนะทุกคนใครอยู่พิษณุโลกกำแพงเพชรสุโขทัยพิจิตร อะไรเนี่ยไกลๆละแวกเนี้ยจะรู้เลยว่า ร้อนร้อน
เราก็เลยต้องเติม
อันนี้เหมือนจะตั้งไม่ดี
ระบบน้ำหยดให้น้อง
ต้องเป็นขวดประมาณนี้เมื่อกี้มันน่าจะใหญ่ไป
เอาละ
นี่ไงเห็นไหม
อ่า
จะหยด ติงติงติงแบบนี้ประมาณนี้ มันก็จะทำให้แบบว่า ในดินมันยังพอมีความชุ่มชื้นอยู่บ้างประมาณนั้นเห็นไหมเนี่ยก็จะค่อยๆหยดแบบนี้
ช่วงที่เราแบบว่าไม่ว่างมาลดอย่างน้อยก็ยังมีน้ำอันนี้คอยช่วยอยู่
ใช่ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนจัดนะฮะแม็กว่าอันนี้มันก็น่าจะพอช่วยได้บ้างนะครับไม่ให้มันแบบว่า ขาดต้นไม้เขาขาดน้ำจนเกินไป นะทุกคน นี่ทุกคนอันนี้คือน้ำหมัก จาก บ่อปุ๋ยที่เราทำไว้นะครับเดี๋ยวเราจะเอามาเก็บใส่ขวดเอาไว้ใช้รดน้ำต้นไม้นะเพราะว่ามันเริ่มเยอะแล้วนะฮะแบบนี้นี่ ดูดิเนี่ยคือ น้ำหมักจุลินทรีย์อย่างดีเลยนะครับเก็บไว้ใช้ได้ อาจจะมี น้องลงน้องหนอนอะไรสักนิดนึง <laughs> โอ้ แป๊บเดียวตันเลย กลับดาวไปที่เรียบร้อย
โอ้ย ไม่เหลือรากเลย
กลับดาวไปที่เรียบร้อยครับวันนี้คือลูกชิงอ่ะแม็กดันไปใส่ปุ๋ยซ้ำซ้อนไว้ไอ้ปุ๋ยเม็ดฟ้าสูตร15 15 15ทุกคนคือถ้าจะใส่ปุ๋ยต้องนับวันดีๆนะถ้าใส่เยอะเกินน้องตุยนะครับเนี่ยเป็นตัวอย่างให้ทุกคนเห็นแล้วนะฮะว่าตุยไปที่เรียบร้อยนะครับแต่เราก็ได้สั่งต้นใหม่มา <laughs> แล้วเหมือนกัน เตรียมเลยนะฮะนี่เอา เดี๋ยวเราจะลงปลูกใหม่มาดูซิว่ารอบนี้จะรอดอีกไหม
จะรอดอีกไหม
นี่
โอ้รากเยอะ
รากเดินดีมากนะครับแต่เราต้องเอาใบเขาออกหน่อยเพราะว่าช่วงนี้หน้าร้อนนะครับเขาจะคายน้ำ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะคายน้ำออกเยอะ พอคายน้ำออกเยอะเกินก็จะทำให้ต้น รากไม่เดิน ต้นตายได้นะฮะนี่ ตัดออกไปเยอะๆเลย ประมาณนี้
ขอให้น้องรอด เพราะอยากกินมาก
<laughs>
อยากกินด้วย
ยังไม่เคยกินหรอ
ยัง
แล้วเวลามันออกมันออกทั้งปีกินไม่ทันเลยนะ
เหรอ
ลูกมันออกทั้งปี
ต้องรอต้นใหญ่ๆอ่ะ บ่อเนี้ยโดนแดดประมาณปกติเขามีแดด100ใช่ไหมอันนี้แดด300
<laughs>
แดดตลอดเวลา ตรงนี้คือร้อนจัดมาก นี่แหละ ล่าสุดมี FC พิมพ์มาถามว่า ผมไม่อยากจะคิดเลยว่าผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าที่กำแพงเพชรสามารถปลูกแบบที่พี่ปลูกได้
ก็มันร้อนอ่ะ
<laughs> คือมันร้อนมากอ่ะเขาไม่เชื่อไงว่าสิ่งที่เราปลูกเฮ้ยมันปลูกที่กำแพงเพชรได้อะไรเงี้ยพวกผักพวกต้นไม้ที่เราปลูกอยู่ แต่ก็จริงนะ คือแต่เอาจริงมันปลูกได้แต่มันต้องดูแลเว้ยมันต้องดูแลแบบ ดูแลดีๆเลยอ่ะ เพราะว่ามันร้อนมากใช่ไหมเราเลยต้องมีระบบน้ำหยดนะเพื่อไม่ให้มันแบบ มันแห้งแล้งจนเกินไปหรือว่าเราจะใช้นี่ดีวะ ประมาณนี้ เห็นไหมล่ะ คนฉลาดชาติเจริญ คุมไว้ก่อน เพราะว่า แดด300ตายแน่ โอเค ตายไปตรงนี้ต่อ อันนี้เมื่อเช้าเราให้ระบบน้ำหยดไปใช่ไหมทุกคน แต่แม็กสังเกตดูว่า อากาศยังร้อนจัดมากๆนะครับเราต้องเอาใบออก แล้วก็ใบที่คิดว่ากำลังจะมีปัญหาเนี่ยอย่างเงี้ย ต้องรีบเอาออกด่วนเลย เหมือนจะเป็นเชื้อราอะไรประมาณนี้ต้องรีบเอาออกอันเนี้ย นะฮะอันนี้ก็พอดีละประมาณนี้ส่วนต้นเนี้ยใบเยอะเกิน ต้องเอาออกเลย ทำไมต้องเอาออก ลดการคายน้ำทุกคน ต้นไม้ใบเยอะมันผลิตสารอาหารได้เยอะก็จริงแต่ ช่วงหน้าร้อนแบบนี้มันก็จะคายน้ำนะฮะ พอคายน้ำมากๆก็จะทำให้ ต้นเหี่ยวได้ง่ายนี่ เจอใบแบบนี้อย่าปล่อยทิ้งนะ เอาออกก่อน ที่ปัญหามันจะเกิด ต้องรีบเอาออกก่อน เดี๋ยวรอดูอาการพรุ่งนี้ถ้าพรุ่งนี้บ่ายแล้วใบยังเหี่ยวอยู่แสดงว่าระบบการให้น้ำของเรามีปัญหาเราก็ต้องค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนปลูกต้นไม้ช่วงฤดูนี้ต้องคอยดูบ่อยๆ ต้องคอยหมั่นสังเกตบ่อยๆเลย